สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่ที่ออฟฟิศแล้วนะคะ เพิ่มพลังกันดีกว่า ด้วยสเตล่านะคะ นี่เลยทุกคนจ๋านี่เลยค่ะสเตล่านะคะ ช่วยในเรื่องของความสวยความงามของผู้หญิงนะคะ ฉีกซองนะคะ แล้วก็ เทลงไปนะคะ ทุกคนทานวันละสองซองนะคะ ประจำเดือนมาไม่ปวดท้องเลยค่ะทุกคนบอสชอบมากๆเลยนะคะ ที่สำคัญคือมีวิตามินซีสูงมากนะคะ แล้วก็ หนาวนี้นะคะ ไม่ต้องทานยาแก้หวัดเลยนะคะ เพราะว่าร่างกายเรามันแข็งแรงนะคะ มีภูมิคุ้มกันเต็มที่เลยค่ะทุกคน อย่าลืมทานกันนะคะ